สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าสิ่งที่ผู้ปองร้ายคุณกำลังเผชิญ ใครจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย <coughs> ที่ไม่ใช่พลังงานเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่า แล้วแต่ไพ่จะเซอร์ไพรส์นะคะ บางทีเรา ไม่รู้จริงๆว่าเขาอยากจะออกแบบไหน แล้วมันก็ทำให้ไอต้อง อ่านอ่านแบบมันเป็นกลางสำหรับผู้อ่านด้วยอะค่ะเวลาที่ไพ่ออกมา เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องเป็นเรื่องของ ความรักเรื่องของศัตรูคู่อริ เสมอไป มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่เอ็นเอียงด้วย เพราะว่าบางทีเรากำลังอ่านไพ่ เหมือนกับเออแรนดอมนี้น่าจะเป็นความรัก แต่ไพ่ออกมาไม่ใช่ ไม่ใช่ความรัก กลายเป็น ศัตรูคู่อริไปเลยอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่า ไม่เอ็นเอียงก่อน ก่อนไพ่จะออกแล้วก็ไม่ได้โน้มน้าว ผู้ฟังด้วย เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันนี่แหละ สิ่งที่ผู้ปองร้ายคุณกำลังเผชิญ คืออะไร สิ่งที่ผู้ปองร้ายคุณกำลังเผชิญคืออะไร ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ เอ่อกฎแห่งกรรม เขาจะได้รับรู้ ในด้านนี้นะ เมื่อก่อนอาจจะมีความเชื่อเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง แต่เนี้ยรู้สึกว่า มันจะมีในด้านของ เอ่อมีอะไรบางอย่างที่ ถูกสับถูกตัด ถูกแยก เป็นเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมายในความรู้สึกของเขา ที่เขากำลังจะเผชิญ อาจจะมีข้อความข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้ ตกใจ แต่มันเกิดขึ้นเพราะว่า เขาอยากให้ร้ายกับผู้อื่นเองนะ เขาปรารถนาเขาอธิษฐาน เขา จะบอกว่าแช่งก็ได้นะคะแต่มันเข้าตัว แช่งไปก็โดนพลังงาน positive push เอ่อผลักผลักออกมา อาจจะเป็นพลังงานของการที่ ไม่ได้สนใจ อะไรของคุณก็ได้คือคุณลอยเหนือคุณพลังงานของคุณคือไปไกลไปสูงแล้ว เบาแล้วสบายโล่งแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้แล้วแต่เขาก็ยังอยู่กับความขมุกขมัวเหมือนน้ำ เอ่อ น้ำที่ คุณเคยเล่นเล่นเกมที่แบบ น้ำแยกสีไหม ค่ะ คือน้ำของคุณเนี่ยจะอยู่ข้างบนแล้วยังไงอยู่ใกล้ยังไงก็ไม่สามารถที่จะเข้ากันได้อะแยกสีแล้วมีน้ำมันด้วยน้ำกับน้ำมันนะคะคุณ ถึงจะเหมือนมองเห็นกันอยู่หลักๆอย่างเงี้ยแต่มันยังไงมันก็มีอะไรมา มากั้นไม่ให้แบบ ไม่ให้โดนอ่ะ อืม นั่นแหละค่ะ เขาจะได้เจอสิ่งที่เขา ทำไว้อะ โดนแบบเป็นเหมือนอ่า สมมุติเนาะว่า ถ้ามาแบบกระดาษอย่างเงี้ยเหมือน โดนแจ้งแจ้งให้ไป ไปทำตามกระบวนกฎหมายอะไรก็ว่าไปนะคะโดนให้ไปทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าเขาจะได้รับอ่ะ จะเป็นทางข้อความโซเชียลก็ได้นะไอก็ให้อยู่เพราะว่าบางทีคนเราอ่านเอกสารทาง เขาบางทีเขาอาจจะให้เลือกอะเนาะอยากรับเป็นจดหมายที่บ้านหรือว่าอยากรับเป็น เมลอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาสะดวกแบบรับแบบเป็นเอกสารทางโซเชียลก็อาจจะได้ข้อความในด้านนั้นนะคะว่าเออให้ไปพิจารณาตรงนี้นะคำร้องหรือ อะไรใดๆก็แล้วแต่แต่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะเป็นผู้ที่ได้รับการกระทำแบบเนี้ยซึ่งเขาจิตสำนึกของเขาอ่ะ จะได้รู้แหละว่า อ๋อสิ่งที่เขาประมาท อืมเหมือนมองว่าตัวเองทำ ถูกต้องมาตลอดหรือว่าการที่ไปแช่งใครอะไรเงี้ยมัน มันพลังแบบนี้มันมีความเหนือธรรมชาติแล้วมันกลับมาที่เขาเอง นะคะ ถ้าเขาอธิษฐานไม่ดีเกี่ยวกับคุณ สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะกลับมาหาเขาถ้าเขา เคยกลั่นแกล้งใครในด้านของลายลักษณ์อักษรหรือเอกสาร สิ่งสิ่งนั้นเขาก็จะได้รับ เขาจะรู้เองเลยว่า เขาทำไม่สำเร็จอ่ะเขารู้เองเลยว่าเขากลั่นแกล้ง ใครอาจจะสำเร็จในตอนนั้นแต่ว่าตอนที่เขาโดนมันมาในลักษณะ แรงกว่า แรงกว่าแรงกว่ายังไงก็คือ มันถึงขั้นต้องแบบ ตัดออกเลยอ่ะอ่ะ ฉับพลันเลยไม่เอาไม่ร่วมไม่ให้ร่วมไม่ให้อยู่ในสังคมนั้นหรือว่าจะเป็นตัดอวัยวะในร่างกายส่วนหนึ่งออกไปเพื่อที่จะแบบ เอ่อ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับเขาที่จะต้องตัดผ่าตัดหรือว่าตัดอะไรออกไปในร่างกายของเขา แต่นั่นมันก็เหมือนกับมองในด้าน สิ่งที่เขาทำเขาอยากปรารถนาให้ผู้อื่นสูญเสียแต่ตัวเองกลับสูญเสียเองแบบนี้ก็ได้ นะคะ อืม เหมือนเขากำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่าง สิ่งที่เป็นที่รักของเขา นะคะ แต่ ผลกระทบเนี้ยถ้ามันไม่โดนเขาโดยตรงก็จะโดน ผู้ที่เป็นที่รักของเขาเช่นลูกของเขาซึ่งยังเป็นเด็กอยู่ลูกหลานของเขา อื มันเป็นที่เขาเรียกมรดกกรรมอะคน มันล้น จากตัวเขาแล้วมัน ไอ้ก็ไม่รู้นะว่าแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่แบบ ถ้าในด้านของพลังงานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เวลาที่เอ่อ เวลาที่อีกฝั่งหนึ่งไม่รับอ่ะมันก็จะดันออกดันไปถูกใครอ่ะ ไปถูกพลังงานที่เหมือน <coughs> ความว่างความบริสุทธิ์อยู่ความว่างของถ้วยชามอ่ะมันก็จะเข้าไปในตรงนั้นพื้นที่ว่างที่แบบอ่อนแอจิตใจอ่อนแอ มันก็จะไปโดนผู้บริสุทธิ์ผู้ที่จิตใจอ่อนแอในครอบครัวของเขาอ่ะ อ่าไม่ใช่เขาโดนคนเดียวนะคะ เวลาที่เขากลั่นแกล้งใคร นะให้เกิดความล่าช้าอ่ะถ้าสมมติในด้านของข้อมูลข่าวสารจริงๆมันก็อาจจะทำงานที่มีเอ่อ การงานที่เกี่ยวกับข้อมูลเยอะก็ได้ถ้าเขากลั่นแกล้งคนอื่น นะ ให้ได้รับความล่าช้า เขาเองก็จะได้โดนกลั่นแกล้งเหมือนกันนะคะแช่แข็งอะถูกแช่งานของเขาถูกดองถูกแช่ ไม่ได้มีความสะดวกราบรื่นเลยนะคะ ตำแหน่งที่คาดคิดว่าจะได้ก็พักไว้ก่อนนะ ไม่ได้รับการโปรโมท มาใบนี้มาบ่อยมากเลย ต่อให้ล้างไพ่ดียังไงเขาก็ออกมานะคะ ขออีกใบเนาะ สิ่งที่เขาจะได้รับอะมันมาจากสิ่งที่เขาทำเองแต่ว่าผู้ที่กระทำกับกับเขาไม่จำเป็นว่าจะเป็น เอ่อ ตัวคุณเสมอไป นะอ่ะก็มาจาก พลังงานลบๆนะถ้าคุณไปเหนือละพลังงานคุณโล่งละสงบเบาอ่ะพลังงานบวกเนาะ แต่พลังงานของเขาเขาคิดว่าเขาอาจจะมีพลังงานบวกก็ได้แต่ว่าในใจเขาไม่ได้บวกไงมีแต่พลังงานที่ อยากหวังร้ายไม่อยากไม่อยากเห็นใครที่แบบได้ดีสักเท่าไหร่ อืม ไม่อยากเห็นใครที่เอ่อ ถ้ามันมาในด้านของเอ่อกลัวคนอื่นว่าจะ มันได้ได้โปรโมทกว่าอะไรอะไรกว่าแล้วก็แกล้งไปสับขาเขาหรือว่าไปตัด เก้าอี้ขาเก้าอี้เขาอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าตัวเขาโดนโดนซะเองอ่ะคุณอืม <coughs> เกี่ยวกับผู้ใหญ่ เกี่ยวกับผู้ที่เขารักและเคารพเสมือนพ่อ จะได้รับ เอ่อ รับโทษหรือว่า ได้รับเคราะห์ตรงนี้แทน ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เขา แต่อาจจะเป็น สิ่งที่เขาเผชิญก็คือได้รับการไม่ได้รับเอ่อไม่ได้รับการเคารพจากสามีและลูก หรือจะเป็นคุณพ่อของเขาเอง นะคะและลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันมาในลักษณะของพลังงานมัสคูลีนนะนะ ได้รับการเขาไม่คิดว่าเฮ้ยคนในครอบครัวตัวเองจะไม่ชอบตัวเองขนาดนี้หรอหรือไม่ก็บุคคลคนนั้นเขาเคารพเสมือนคุณพ่อ จะเริ่มมีความตังหงิดตังหงิดแล้วว่า ตัวของเขาเองร้ายขนาดนี้เลยเหรอ ภายนอกดูเหมือนเอ่อสีขาวอ่ะอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะจิตใจดีแต่ว่าภายในแฝงไปด้วย เอ่อความ มืดมืดบอดอ่ะ สิ่งที่เขากำลังเผชิญ ต้องเบรกต้องพักนะมีอะไรที่เขาอยากจะ เหมือน เชื่อมั่นในตัวเองเสมอว่าอุ๊ยตอนนี้เอ่อ เราต้องตีเหล็กสิไฟมันกำลังแรงแต่ว่าอยู่ดีๆโดนพักชะงักพอก่อนนะเอาไว้แค่นี้ก่อนพักเบรกก่อนนะ อะไรที่ไปต่อได้ในครอบครัวถ้าเกิดว่า เออเรามีความสุขตลอดเดี๋ยวเราแพลนไปนู่นนี่นั่นกันนะช่วง เดือนหน้าหรืออะไรเงี้ยก็แบบ นั่งรถไปด้วยกันก็คุยกันไม่สนุกแล้วอะคือไม่คิดว่าเธอจะร้ายขนาดนี้อะไรเงี้ย ได้รับการคว่ำบาตรจาก คนรักจากครอบครัวได้รับการคว่ำบาตร ถ้าถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้นะถ้าเขาแบบไม่ได้สูญเสีย เอ่อผู้ที่เป็นคนรักของเขาไปเช่นเขามีลูกมีหลานอะไรเงี้ยนั่นก็แสดงว่าลูกลูกหลานไม่เอาเขานะ เอ่อ คนรักคนที่เขารักและหวังดีด้วยมองว่าเอ่อตัวเขาน่ะ เขาไม่เห็นด้วยคนเหล่านั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขานะคะกลายเป็นว่าเขาถูกสับออกถูกแบ่งแยกถูกให้อยู่คนเดียวให้ไปลองไต่ตอง กลับไปทบทวนตัวเองดูนะอะไรเงี้ยการที่แบบถ้าในด้านของการงานก็คือผลงานอาจจะโดนเบรกไว้ก่อนอ่ะรอนะคะอ่ะยื่นกู้หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยทางธนาคารก็แบบเหมือนหาเอกสารไม่เจอหรือว่าต้องทำอะไรให้แบบ วุ่นวายเดือดร้อนนู่นนี่นั่นมันดูไม่ราบรื่นนะคะ อืมแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยแล้วก็แบบเออขอพักไว้ก่อนขอพักเองอย่างเงี้ย ในด้านของความรักนะ ถ้าเคยมีไฟนะคะ ถ้าเคย หวานหอมข้าวใหม่ปลามันนะคะ ก็จะดู เอื่อยๆดูเฉยๆดูเย็นชาดูหันหลังให้กันนะ โอเค ทีนี้ขอดูไพ่ทาโร่เลยเนาะ เปิดมาอีกก็จะเจอประมาณเดิมอีกไพ่ก็จะแบบยิ่งยิ่งเปิดยิ่งยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะคะ เอ่อสิ่งที่ ผู้ปองร้ายคุณกำลังเผชิญคือ เกี่ยวกับ คนเก่าๆความทรงจำเก่าๆ กำลังจะกลับมาในชีวิตของเขา คนรักเก่า จะบอกนะว่า อืม มันจะกลายมันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะกลายเป็นอดีต มันจะกลายไปเป็นแค่เหลือเพียงความทรงจำทุกอย่างมันจะกลายไปเป็นเอ่อของเก่า ของเก่าคืออะไร เอ่อโอเค เราเห็นไพ่ที่แบบหันหลังให้กันเนาะ จะมีการ ถูกตัดออกไม่ใช่ประมาณเขาเขาเหมือนกับว่าโอเคฉันโดนตัด ฉันก็จะตัดเธอเธอตัดฉันได้ฉันก็ตัดเธอได้เหมือนกันให้เหลือไปแค่ความทรงจำให้เหลือไว้แค่ คนรู้จักกันหันหลังให้กันแล้ว มันจะกลายเป็นจากคนรักก็กลายเป็นแค่คนรู้จักเป็นอดีตไป จบเลย Tower เนี่ย จะได้มีการทะเลาะกันกับ ผู้ที่มีพลังงานน่ารักสดใสเหมือนเด็กน้อยมีความร่าเริงผู้ที่เป็น ที่สุดของชีวิตเขาอะ จะได้แตกหักจะได้จบ เป็นลูกก็ได้นะถ้าเขามีลูกหลานที่น่ารัก คนรักเขาก็ดูแบบ เหมือนจะมีเอ่อถ้าเขาตัดกันได้ก็คือคนรักของเขาก็จะไปเจอเพื่อนสมัยเรียน ไปเจอเอ่อคนเก่านะคะมันหันหลังให้กันแล้วอะ เหมือนความรักจะแตกแยกอะคุณแม้จะมีลูกแล้วก็ตามนะ สิ่งที่เขาเผชิญคือเผชิญความแตกแยก เผชิญความทะเลาะเบาะแว้งอ่ะอย่างอย่างเบาที่สุดคือแค่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ มันเป็นการทะเลาะที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะมันก็จะทำให้เสียความรู้สึกอยู่ เขาจะทะเลาะกับคนในครอบครัว ของตัวเอง มันทำให้ ทุกอย่างนะต้องทุกคนในครอบครัวต้องกลับไปคิดใหม่การที่เขาปองร้ายคุณสิ่งที่เขาเผชิญก็คือว่า คนในครอบครัวของเขาเมื่อก่อนที่เคยรักห้อมล้อมกันดีแต่จะเกิดการแตกแยก สิ่งที่เคยไว้ใจกันก็กลับกลายเป็นว่า ระแวง นะเพราะคนรักเราเป็น มีความคิดแบบนี้ขนาดนี้เลยเหรอ คนรักเราเป็นคนที่ ไว้ใจไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อืม คนคนนี้ให้ค่าในด้านของ เอ่อการเงินมากเลยนะ คนคนนี้ให้ค่าในด้านของเอ่อความสุขทางครอบครัวแต่ว่า เหมือนจะไปไม่ถึงฝั่งแล้วอ่ะ เขาแตกแยกเองนะคุณโอเคเราก็จะประมาณนี้เนาะเปิดอีกมันก็จะแย่ไปอีกเนาะแต่ก็ขอขอบคุณนะที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาอธิษฐานแบบเหมือน เหมือนพลังงานไม่ค่อยอยากจะเห็นคุณแบบได้ ได้มีพลังงานดีเท่าไหร่อ่ะอย่างนั้นดีกว่า แต่ทีนี้มันกลายเป็นว่าคุณมีความสุขแล้วคุณไม่ได้หันหลังหรือว่าไม่ได้อะไรกับเขาเลย ถ้าเวลาคุณมาฟังไอเนี่ยก็ขอให้คุณรักษาพลังงานนั้นไว้ ฟังไว้แค่อ่ะเป็นนิทานนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเขา รักษาพลังงานให้ลอยเหนือไปเลยนะคะ นั่นแหละมันทำให้ เดี๋ยวเขาจะได้เรียนรู้เองนะคะ ว่าเขาต้องพัฒนาพลังงานตัวเอง เขาจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาคิดให้คนอื่น ปองร้ายคนอื่น ให้ตกระกำลำบาก หรือว่ากลั่นแกล้งคนอื่น นะคะ มันไปโดนครอบครัวตัวเอง แล้วทำให้ครอบครัวตัวเองไม่ไว้ใจตัวเอง แล้วรู้สึกตัดขาด รู้สึกแบบ ขยาดนะ ไม่คิดว่าจะอำมหิตขนาดนี้ เป็นพลังงานที่อำมหิตอยู่นิดๆนะคะ นิดๆ แต่ขอให้เขาแก้ไขตัวเองได้ละกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ